สีขาวเริ่มขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวเก็บขุน ฝั่งสีแดงเก็บขุนข้างเดียวกัน สีขาวจึงเริ่มกิน ฝั่งสีแดงใช้เม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ ฝั่งสีแดงกินจับม้า สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงเอาโคนจับม้า ม้าขาวถอยกลับ สีแดงจึงถอยเม็ด สีขาวดันโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงยังไม่กินเดินโคนอีกตัว สีขาวจึงเป็นฝ่ายกิน สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เบี้ยกินคืน ฝั่งสีแดงขยับโคนเตรียมบุก สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวดันโคนเข้ามา สีแดงกินแลก สีขาวใช้ม้า สีแดงเอาเรือไล่ สีขาวถอยหลบ สีแดงเริ่มเดินเบี้ยอีกตัว สีขาวขยับม้าจับเบี้ย สีแดงจึงขยับเรือ สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับเช่นกัน สีขาวเอาม้ากินแลกม้า สีแดงใช้ม้ากินคืน สีขาวโจมตีด้วยเรือ ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกเม็ด ต่อมาสีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงกินแลก สีขาวจึงใช้เรือกิน สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวกินเม็ด สีแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดงซ้อนเรือ สีแดงกินเบี้ย สีขาวหลบหลังเรือ สีแดง ขยับเรือ สีขาวเอาเรือออกมา สีแดงใช้เรือตีลุก สีขาวเอาเรือบัง สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวมาเดินเบี้ย สีแดงยังคงไล่ลุกนะครับ สีขาวขยับหลบ สีแดงลุกซ้ำ สีขาวหลบไปหลังเรือ สีขาวครับ ตีลุก สีแดง หลบ สีขาว ตีลุก สีแดงใช้เรือบัง สีขาวจึงกิน สีแดงเอาขุนกินไล่เรือ เรือขาวมาจับเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินไปหงาย สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวไม่แลกเรือ สีแดงเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีขาวขยับขุน สีแดงตีลุก สีขาวใช้เม็ดบัง สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับเบี้ย สีแดงครับขยับเรือมาจับเรือ สีขาวขยับหลบมาตีรุก สีแดงใช้เรือบัง สีขาวยังไม่แลก สีขาวตีรุก สีแดง หลบ สีขาวกินรุก สีขาวได้หงายเบี้ยตัวสุดท้าย สีแดงขยับขุนตามไปกิน สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวขยับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเอาเรือมากัน สีขาวจึงเดินขุน ฝั่งสีแดงถอยเรือหลบ สีขาวตีรุก สีแดง หลบ สีขาวลุกด้วยเบี้ยหงาย สีแดงมีตาหลบ สีขาวใช้เม็ด ลุก สีแดงเดินขุน สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวลุก สีแดง หลบ สีขาวต้อนด้วยเม็ด ฝั่งสีแดงถอยหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวจึงปิดเกม ลุก จน